ฉันกำลังจะไปดูหมอลำศิลปินภูไทยที่หมอชิต พวกเธอต้องตามมา ฉันจะพาพวกเธอไปดูบรรยากาศหมอลำนะจ๊ะ
ถึงแล้วเดี๋ยวฉันขอกินข้าวก่อนฉันหิวข้าวมากเลย
จ้ว
ตอนนี้พ่อวีรพงษ์น่าจะขึ้นเวทีแล้ว เครื่องเสียงดีมาก เดี๋ยวค่ะเกาเหลาลูกชิ้นของโปรด มาร้านนี้นะคะ ก็ต้องแวะนะคะร้านนี้อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเรือเกาเหลา ไม่ต้องปรุง อร่อยแล้ว เกาเหลาหมู ของโปรด ต่อด้วยลูกชิ้น
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนซ้อนง่ายด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ เอาถ้าไม่พอนะขอให้ท่านถูกหวย ทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยเอาขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรม
ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับผมขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีนะครับ ทีมงานศิลปินภูไทย ภายใต้การนำของ
พักบ้าพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ คงมีคนคอยเอาใจ น้ำฝักบัวของตัดไม่ขาด
ศิลปินภูไทยนะหมอชิตสองพี่น้องค่ะ เบิงศิลปินภูไทล่าสุดก็คือ อยู่บ้านเฮาอยู่กาฬสินธุ์ฟิวสอดแจ้ง เครื่องเสียงเพิ่นดีเด้แต่ครั้งเนี่ย เพิ่นขึ้นมากรุงเทพ หมอชิตนี่เพิ่งกลับมาฮอดห้อง บอกเลยว่าเครื่องเสียงก็ยังดีคือเก่า ยืนหนึ่งดีหัวใจมาก ศิลปินภูไทเป็นหมอลำสมบูรณ์แบบ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ สคริปต์ลื่นไหลประติดประต่อก้อนโชว์ดูเป็นเนื้อเดียวกัน โชว์ส่งโชว์สคริปต์ส่งสคริปต์ โชว์ส่งโชว์หมายถึงอย่าง หมายถึงว่าแต่ละโชว์ส่งไม้ต่อให้กับศิลปิน รับไม้ต่อกันและกัน รับส่วงต่อกัน ไม่มีติดขัด มีความ smooth มีความกลมเกลียวเป็นเนื้อเดียวกัน ไหลลื่นมายังไงซะคือว่าโซ่ทรงโซ่ ดูแล้วเรารู้สึกประทับใจหรือมันทัดหัวใจ มันมีจุดทำให้เรารู้สึก ป๊าบ ว้าว เลิศ อืมอ่า อยู่ในจิตใจเราเขาเรียกว่าตกหลุมรัก มันมีจุดทำให้เราตกหลุมรักและประทับใจและอยากตามดู เพราะจุดกิมมิคต่างๆ ที่มันสอด แทรกอยู่ในแต่ละโชว์ นะฮะอันนี้ศิลปินผู้ไทยคือหมอลำสมบูรณ์แบบ ที่ที่ต่ออ่าต่อมาที่สำคัญ ชุดงาม ชุดสวย ชุดขึ้นไฟมาก และขนแน่นมาก เออ ต้องให้ต้องให้เพิ่นชุดเล่นไฟขึ้นไฟ และการแสดงมีหลากหลายให้เราได้ดูหลากหลายมากๆ คือปารมีอ่ะชอบเครื่องเสียงศิลปินภูไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้ววันนี้ที่หมอชิต ไม่รู้ว่าโดน ไม่รู้ว่าเพื่อนเปิดได้เต็มที่หรือเปล่านะ แต่หน้าเวทีคือ คือดังดีเถอะวะคือจวดเถอะวะ และที่ชอบมากๆเลยคือ ขอให้รวย ขอให้รวยโชว์ปิดปุ๊บ ผนวกเข้ากับเชิดลายล่ำ ลายล่ำเนี่ยล่ำเดินขอนแก่นเชิดดนตรีนี่ เข่าช่วงล่ำเรืองมันเป็นเนื้อเดียวกัน คือปารมีเป็นคนชอบโชว์อะไรก็ตามแต่ที่มันส่งกัน และดูเป็นความกลมเกลียว ดูเป็นเนื้อเดียวกัน โชว์ส่งโชว์ทำให้เราอิ่มเหมือนเรากินข้าวหนึ่งจานแล้วมันอร่อยและมัน กินอิ่มแล้วมันอิ่มจิตอิ่มใจอยากกินอีก เอาง่ายๆถ้าฉันเป็นเจ้าภาพนะ ศิลปินภูไทยคือหนึ่งในสามในใจฉันที่ฉันจะเลือกจ้าง เพราะว่าฉันดูจาก ลำดับการเต้ยแล้ว เพลงที่เอามาเต้ยแต่ละเพลงจังหวะส่งจังหวะว่าแม่นว่าเร็วซาซาหย่อนย้อนหย่อนย่าน มันเป็นเร็วซ้อนเร็วซ้อนจังหวะ จังหวะส่งจังหวะทำให้คนฟ้อนคนเต้นคนม่วนหน้าเวทีไม่ง่วงเหงาหาวนอน มันบ่ตุย แต่มันปัง หมอลำเนี่ยจะดีไม่ดีจะสมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบดูกันเลย ยิ่งดึกยิ่งต้องม่วน ยิ่งดึกยิ่งต้องเอาคนอยู่ว่าแม่นว่าแห้งดึกแห้งสมแห้งดึกแห้งปะลงปงเปงลงทงลงทาหาหม่อง จับกระบอหอด หาหม่องส้นกระบออยู่ ไปแบบทั่วทิพย์ทั่วแดน แต่ศิลปินภูไทยเนี่ยดิฉันไปนั่งดูอยู่ที่กาฬสินธุ์ซอดแจ้ง แห้งเดึกแห้งมวน คนก็บ่อยากลุกเมียเพราะว่าหยังก่อนเต้ยเลิศ นักห้องกะโอเค เสียงอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ลักษณะการโชว์และรูปแบบการแสดงมัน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 ทรงกัน ก็เลยให้เพิ่นเป็นหมอลำสมบูรณ์แบบ ก่อนเตยแต่ละก่อนเอามาไล่เลี่ยงกันนี่หลักพังหลังสงกรานต์อ่าหลากหลายเพลงเลยอ่ะที่เพิ่นเอามาเรียบเรียงกันในช่วงลำเลียงอ่ะ ไม่ได้ให้การการนั่งนั่งเมืองลำเลียงช่วงดึกนี่บ่ง่วง มันยังม่วนมันยังแบบว่า ดีก้าวลงจากรถนี่ประสาทโสตประสาทสัมผัสหูนี่หูเลยว่าหมอลำม่วนบ่ม่วนเอาคนอยู่บ่เอาคนอยู่นี่อยู่ที่โสตประสาทสัมผัสแล้วแล้วลงรถปุ๊บเสียงกลองสนั่นหวั่นไปปังปังตึมตึมจังหวะดนตรีเครื่องเสียงกระแทกใจดังตับตับตับหูเลยว่าหมอลำคณะนี้สมบูรณ์ จังได้เก่าคนอยู่ เป็นกำลังใจให้ศิลปินผู้ไทยนะคะเด้อหมอลำก็เริ่มขึ้นมากรุงเทพแล้วเด้เนี่ยไหลสงกรานต์มาแล้วแม่นบ่เมื่อสงกรานต์แล้วเมื่องานไหลแล้วหมอลำแต่ละคณะก็จะขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ยังยังรอบนี้ก็สิมีปฐมบันเทิงศิลป์กับศิลปินผู้ไทยแม่นบ่ที่ขึ้นมา สิ้นเดือนนี้ฝากนำแม่กันแล้วกันค่ะ หมอลำก็ลำตลอดกาลเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยวไรพรนะคะเนาะฉากใหม่ชุดโชว์โชว์วงใหม่อันเล่นดนตรีมาใหม่โชว์การแสดงใหม่มาให้พี่น้องได้เบิ่งก็ฝากในกันแล้วกันนะคะหมอลำมาหาพี่น้องพี่น้องก็อย่าลืมอย่าอย่าลืมออกมาหาหมอลำเด้อมาหาฮอตหมอฮอตบอลแล้วศิลปวัฒนธรรมหมอลำทุกๆแขนงเป็นกำลังใจให้หมอลำทุกๆคณะแต่เมื่อในศิลปินผู้ไทยเอาใจฉันไปเลยค่ะฉันมักฉันชอบหมอลำที่เป็นหมอลำที่สมบูรณ์แบบไม่ตกหล่นฉันให้เธอเลยสิบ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 จากใจไม่อวยและโนอวยให้จริงๆ
ที่เจ้าทุกอัน ได้ตั้งแต่ละเมอละเมอนอนฝัน อีกสองสามวันให้เจ้าป่าผัวมา เฮิบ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 ป่ามานั่นละวันใดกะสร้างป่ามานั้นวันใดกะสร้างสิได้น้ำหลังสิขอหลังใส่ต้องว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไหม ว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไหมป่าบ่มาวันใดพี่จะช่วยหอม พี่สิคอยเออเอออีนางน้อง อีนางน้องเออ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  ขอบคุณครับ